สวยและแซ่บเกินอ่ะทำไมอ่ะ
ช่วงนี้เหรอ
เออ
มันอาจจะเป็นเพราะว่าด้วย
โสดและแซ่บเกิน
<laughs> มีแต่คนบอกว่าอย่างนั้น
เออ
อันที่จริงเราตั้งใจจะทำเป้าหมายตรงนั้นไว้อยู่แล้วคืออย่างสมมติว่าตัดผมอะตั้งใจจะตัดอยู่แล้วเพราะอากาศมันร้อนเราจะเลี้ยงผมใหม่
ยังไงจ๊ะ
แต่จังหวะมันก็ไปประจวบเหมาะกับโอ้มันมาโดนช่วงนี้พอดีแล้วโอ้แล้วตอน
ตอนที่ฉัน
เราตั้งใจจะลดน้ำหนักก็เผอิญว่าอาจจะด้วยเฮิร์ทด้วย
อ่ะ
อะไรหลายอย่างด้วยก็เลยบอกว่าโอ๊ยอากาศมันร้อนเนาะไหนๆก็
เออ
สักนิดนึงแล้วกันประจำปีอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
ไหนๆเราได้แบบว่าน้ำหนักมันลงไปแล้ว เราก็เลยแบบว่าสักนิดนึงแล้วกันพอเป็นกระใสอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนก่อนอันเนี้ยจะแซวอยู่ว่าพี่แรกบอกตัดผมสั้นอะไรเงี้ยคุณก็คิดว่าเฮ้ยยังตัดใจไม่ลงหรือเปล่าก็เลยแบบเปลี่ยนแปลงตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
นี่ไงน้องๆมาแซวอยู่ มันยังแซวกันอยู่ย่าวันนั้นเดินเข้ามา โอ้โหตัดผมแล้วตัดใจได้หรือยังจ๊ะ
มันเกี่ยวไหมพี่ล่า
อ๋อมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าตัดใจไม่ได้แต่โอ้ยไม่ใช่เกี่ยวกับการตัดผมที่แบบอกหักแล้วถามว่าตัดใจได้ยังก็ยังไม่ได้ 100% หรอกมันก็ยังมีแวบหนึ่งที่เป็นแบบคิดถึงเราก็แบบว่าเอ้าในเมื่อมันยังคิดถึงอยู่ก็ปล่อยมันคิดถึงไป ก็ไม่ทรมานตัวเองก็ไม่ผิดที่จะคิดถึงเราก็ต้องยอมรับตรงนี้เพราะมันแค่เปลี่ยนสถานะเขาก็ไม่ได้จากเราไปไหนอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะมันก็แค่
แล้วเพิ่งแบบมาด้วย ทำงานเลยเจอกัน
ใช่ค่ะมันก็มีโอกาสได้เจอกันอยู่แล้วฉะนั้นมันก็อยู่ที่ว่าเราจะดึงสติกับดึงความสุขตัวเองกลับมาอยู่กับตัวเองให้เร็วที่สุดก็แค่นั้น ในเมื่อว่ามันเปลี่ยนแปลงความรู้สึกที่คิดถึงไม่ได้ก็คิดถึงไปคิดถึงให้มีความสุขไปเลยอย่าคิดถึงแบบมีทุกข์ดีกว่า มันดีขึ้นนะคะมันดีขึ้นก็อย่างที่เราบอกว่าณตอนนั้น2 เดือนเนาะที่เราอยู่กับความทุกข์ที่ว่าพยายามที่จะ จูนพยายามที่จะปรับให้กับเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายในเมื่อมันเป็นไปไม่ได้ เราก็ทำความทุกข์นั้นแปลงให้มันเป็นความสุขในเมื่อมันไปในสถานะแฟนไม่ได้ก็อยู่กันแบบให้มันมีความสุขไปในสถานะเพื่อนไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ก็ถือว่าเราก็ไม่ได้เสียเขาไปนี่เราก็อยู่กันในแบบเป็นเพื่อนกัน
พอไปอยู่ในสถานะเพื่อนอย่างเงี้ยมันได้มีการพูดคุยกันอย่างเงี้ยมันจะทำให้เรายิ่งแบบว่า ตัดใจไม่ลงไหมครับ
ณตอนนี้เอาจริงนะว่าเราก็ยังไม่มีเหตุที่ต้องเจอแล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องไปเจอแล้วจะเริ่มคุยกันยังไงจากแต่ก่อนที่เป็นตัวเองจ้าจ๋าจ้าจ๋าอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะเริ่มจากยังไงเราก็คือยังคิดภาพนั้นยังไม่ออก
ยังไง
ก็คือต้องรอว่าถ้าเจอกันจังๆอ่ะก็นั่นแหละว่า จะเกิดอะไรขึ้นก็ให้มันเกิดกันแบบ
แล้วเขามีทางเป็นห่วงพี่ไหมอะครับเพราะว่าตอนที่เราให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้เธอก็ดูพี่ก็ดูแบบว่า
ต่อหน้า ไม
ยัง
ม่
ยังเฮิร์ตกับความรักอยู่
มีติดต่ออะไรเข้ามาค่ะก็เราก็ถือว่าก็ดีแล้วก็ไม่เป็นไรเรามีความรู้สึกว่านี่ขนาดเพื่อนปลอบหรือเพื่อนโอเรายังร้องไห้
เออ
ก็ถ้าสมมุติว่าถ้าคิดในอีกทางหนึ่งว่าถ้าเขายังติดต่อมาก็เท่ากับว่าเหมือนเราก็ทำให้เราคิดไปเองว่าอ๋อยังมีเยื่อใยกับเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยก็ก่อนที่เขาจะไปเขาก็ก่อนที่เขาจะบอกลดสถานะเขาก็บอกแล้วว่ายังไงก็คือ ยังเป็นห่วงอยู่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยก็ยังจะ support ทุกอย่างของเราอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
น้ำหนักซูบอันนี้เกี่ยวกับ
ลงไป8 โล ลงไป8 โลเราก็ไม่รู้ว่าลงไป
เพราะว่าตอมใจหรือเปล่าขออนุญาตพูดเลยว่าตอมใจหรือเปล่า
<laughs> มันบวกกับเราอยากจะ
ลดด้วย
ลดด้วยอะไรอย่างเงี้ย
คำว่าตอมใจก็มีนิดนึง
มีนิด <laughs> มาตอบแทนเลย
ช่วงจังหวะเอาแต่จังหวะช่วงนี้แหละเนอะ
ใช่แล้วก็เลยโอเคถือว่าเป็นการดูแลรักษาสุขภาพไปแล้วกัน
จะได้ move on ไงแม่
ใช่แล้วก็มันก็จะได้มีเขาเรียกว่ามีงานดีๆเข้ามามันก็มีเข้ามาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าอ้าวถ้าเราทำสถิติจริงๆถ้าแบบว่าถ้าน้ำหนักเราขึ้นในช่วงตัวเราที่แบบไม่อยากจะบอกว่าตัวเองอ้วนเลยอวบแล้วกัน <laughs> อวบแล้วสุดท้ายคืองานก็หายนะแต่พอน้ำหนักเราลงตัวเรามันโอเคขึ้นอะไรเงี้ยงานมันกลับเข้ามาเงินมันกลับเข้ามาก็เลยว่ามีคนทักบอกว่าราศีกันน่ะให้อ้วนให้อวบไปเลยแล้วเงินจะเข้าไม่ใช่ถ้าสถิติเราอะถ้าอยู่ในช่วงเกณฑ์ประมาณ50กว่าเงินงานเข้าอ๋อเราก็เลยว่าเอางั้นก็เราจะคง
อ่า
เขาเรียกน้ำหนักไว้ประมาณเกณฑ์ประมาณนี้น่าจะดีกว่าเพราะถ้าจากสถิติมัน
ประมาณนี้
work กว่าใช่
พอแล้วใช่ไหมครับ8 โลหรือว่ายังไง
ยังไปอีกอยากได้สัก15 โล
โอ้
มัน8 9 10 11 2 3 4 15
ต่อ
เหลืออีกเจ็ด
อีก7เองเรามาครึ่งทางแล้ว
เออช่วงนี้ก็เลยคือ
มีระยะเวลาให้ตัวเองไหมว่าแบบอีกกี่เดือนอีกกี่อาทิตย์
ไม่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราลดแบบเครียดอะไรอย่างเงี้ยพอความเครียดก็ยิ่งไม่ลด มันก็ยิ่งไปทำให้ตัวเองซีเรียสแล้วก็จะแบบมันพอเครียดเดี๋ยวก็ลงกระเพาะก็จะป่วยอีกเงี้ยแล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
แต่พี่ด้า กินอะไรไม่ได้ไง แล้วคือตอนนี้กินได้
ช่วงนี้กินได้เลือกกินตอนนี้กลายเป็นเลือกกินใช่ค่ะตอนนี้กลายเป็นเลือกกิน
ตอนนี้สถานการณ์ปกติแล้วกินได้อะไรได้ปกติ
สถานการณ์หัวใจ
ไม่ปกติอะสิจ๊ะ <laughs> เขาเรียกว่า
ยังร้องไห้อยู่ไหมคะ
มันกี่เดือนแล้วนะแม่
ก็ตั้งแต่ กุมภาเนาะตั้งแต่กุมภาก่อนวันมั่นน้องก็เท่าไหร่แล้ววะเนี่ยเรา
อืม
ไม่หรอกที่ดูมันก็3
ก็ไม่ได้นะ
เดือนแหละคือ
ก็ประมาณ3 เดือนใช่ค่ะ
3 เดือนกว่า
ยังร้องไห้อยู่ไหม
แล้วพร้อม
นานไหมกว่าจะทำใจได้
มีร้องไห้ มีบ้างแวบนึงก็แบบ
แล้วถ้าเกิดมีคิวใหม่เข้ามาเลยตอนนี้เปิดไหมอะไรยังไง
ไม่ค่ะ
ยังไม่เปิด
เหนื่อย
มันยังเหนื่อย
ปิดเลยเหรอ
ไม่ปิดแต่รู้สึกแบบว่ายังไม่พร้อมที่ จะศึกษาใครเพราะมีความรู้สึกมันยังเจ็บอยู่กลัวว่าถ้าต้องเป็นซ้ำอีกเราเห็นสภาพตัวเองที่เป็นอย่างนี้ขอแบบอยู่กับคำว่าเพื่อนให้มันยาวนานๆแต่ถ้าเขาคิดจะจริงจังกับเราก็ให้เขาใช้ความพยายาม
อ่า
ของเขาดีกว่าเราอะพอไปเจอคำที่เป็นแบบคำสมน้ำหน้าก็มีก็เธอเป็นอย่างนี้ไงคำที่แบบว่าสงสารเราก็มีอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีสองแง่สองมุมสองด้านอะไรอย่างเงี้ยเราไม่อยากอ่านข้อความที่รู้สึกว่าสมน้ำหน้าเราอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าวันนี้เราเจ็บละเราอยากจะให้เห็นใจผู้หญิงคนนึงที่เป็นแบบว่า เฮ้ยมันก็ต้องใช้เวลาอะไรอย่างเงี้ยด้วยบุคลิกของคนที่เราเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยมันก็คือเป็นอย่างเงี้ยมันก็แก้นิสัยอย่างเงี้ยของเราไม่ได้ใช่
แต่พี่ด้าพูดอย่างนี้เหมือนแบบรอเขาอยู่เลยอะเพราะเมื่อกี้ที่ พูดบอกว่า ก็รอที่แบบเหมือนเขาจะแบบใช่ไหมอะเมื่อกี้เธอพูดอย่างนั้นมันความรู้สึกเราหรือเปล่าเหมือนเธอยังรอแบบ ก็ยัง อย่างที่บอกว่าเธอตัดใจไม่ได้แต่ว่าเธอก็เหมือนรอแบบเหมือนให้โอกาสเขาอะไรอย่างเงี้ยในการกลับมาอะไรอย่างเงี้ย
เออ ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะบอกไม่ถูกอ่ะรู้สึกว่าอยากจะให้มันเป็นไปตามธรรมชาติคือถ้าเขาจะ กลับมาหรือจะมาขอคืนดีก็ ยินดีหมายถึงว่าปรับความเข้าใจคือมันไม่มีใครอย่างที่พูดว่ามันไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกมันเป็นณช่วงเวลาหนึ่งเหมือนครั้งหนึ่งเราก็เคยบอกเลิกเขาเหมือนกันในวันที่เราไม่ไหวรู้สึกแบบว่าเขาไม่โอเคกับเราณวันเนี้ย เขาก็เป็นฝ่ายบอกเขาก็จะไม่โอเคกับเราในบางอย่างของสิ่งที่เราเป็นอะไรเงี้ยเราก็เลยว่า ก็เลยปล่อยมันไปตามธรรมชาติว่าถ้าวันเนี้ยเราใช่กันจริงๆ
ก็ค่อยกลับมา
ก็ ใช่ค่ะก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามวาระของมันแต่ถ้ามันไม่ใช่
ก็ปล่อยไป
ก็คือใช่ก็คือต้องปล่อยไปแต่ถ้าเกิดว่าตอนเนี้ยจะเปิดให้คนใหม่เข้ามาขอพักจิตพักใจก่อนเพราะว่าแบบศึกครั้งเนี้ยใหญ่หลวงนักจริงๆ
เราได้ถามใจตัวเองไหมครับว่าเราได้แบบ move on ได้ในระดับไหน
ถามค่ะณวันนี้นะตั้งแต่เราไปปฏิบัติธรรมวันนี้รู้สึกโอเคขึ้นมาเกิน 50% แล้วเกิน 50%
ได้คือ 75
ใช่ <laughs> แล้วแต่มันแค่มีแค่เสี้ยวหนึ่งจิ้งหนึ่งหรือแบบบรรยากาศบางทีอยู่โอ้ยบางทีเพลงเปิดมาโดนจังหวะ
เออเข้าใจ
เออ
พอดีก็คิดถึ งอะไรอย่างเงี้
มันจะมีบรรยากาศภาพผุดนะเช่นบรรยากาศที่สถานที่เดิมๆอะไรอย่างเงี้ย
ยมัน ใช่ค่ะเรา ใช่คือในบรรดาคนที่เราคบมาหลายๆคนเลยอย่างเงี้ยเราก็ใช้เวลาเป็นปีอยู่นะกว่าจะ move on ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะบางทีเราก็เป็นคน ย้ำคิดย้ำทำหรือมันอยู่คนเดียวมานานมาหลายปีอะไรอย่างเงี้ยนานๆจะมีผู้ชายผ่านก็มาทีมันก็แบบความรู้สึกอ่ะมันเขาเรียกว่าอะไรมันแก้มันยากที่จะแบบลดเหมือนมันไม่ใช่เหมือนเอายางลบออกมันหายไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่ารักไปแล้วอ่ะเนอะ
อุ้ย <laughs>
แล้วหลัง 25% ที่ยังทำใจไม่ได้ยังตัดใจไม่ได้นี่ หลังจากนี้เหรอแม่
เราจะยังไง
ก็นั่นแหละค่ะเหมือนที่ลาล่าบอกก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมใช่ค่ะใช้เวลาแล้วก็ปล่อยมันเป็นไปตามธรรมชาติก็ไม่โฟกัสแล้วก็ไม่ใช้ 25% แบบมีความทุกข์ก็ใช้ 25% ที่เราคิดอย่างที่บอกถ้าคิดถึงเขาก็ปล่อยให้มันคิดถึงเขาไปใช่เพราะมันทำอะไรไม่ได้คือการคิดถึงเราก็ไม่ได้ไปหาเขาเขาก็ไม่ได้ไปหาเราเราก็ไม่ทำให้มันเป็นทุกข์ก็แค่นั้นเอง
แล้วคนใหม่น่าจะเข้ามาเหรอแม่
คนใหม่ถ้าจะเข้ามาก็
นะเวลา
ต้องแกนหนักไหม
ต้องแบบต้องเป็นยังไงต้องเป็นคนแบบไหนถึงจะคิดว่าเราจะไม่เฮิร์ตอีกแล้วอะไรเงี้ยแม่
อันดับแรกก็คือต้องคุยกันให้เข้าใจแล้วก็หนึ่งสิ่งที่ลาล่าจะไม่ปิดคือนิสัยส่วนตัวเราไม่อยากจะมาแบบ อยากให้รับนิสัยส่วนตัวของเราได้แล้วจะบอกว่าทุกคนนะจากสถิติผู้ชายที่คบมาพอเราเปิดปั๊บ ค่อนข้างที่จะโอเพนคือไปบ๊ายบายคือแล้วเหตุผลซ้ำๆที่
หมายถึงว่าเปิดต่อสื่ออะไรอย่างเงี้ยหรอ
ใช่ค่ะเหตุผลซ้ำๆที่เราได้ยินบ่อยๆนั่นก็คือเขาไม่ private แล้ว
เออ
นี่คือแบบเป็นอย่างเงี้ยใช่เราก็เลยแบบ โอเคถ้ามันน่าจะเป็นอย่างนี้แล้วก็หลายๆคนก็แนะนำมาว่าเธอลองปิดเธอลองปิดดูบ้างคือไม่จำเป็นต้องเปิดแต่ก็ไม่ปิดอะไรแล้วก็ไม่โฟกัสอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือปล่อยให้มันเป็นไปตาม สบายๆหรืออาจจะเป็นอย่างที่คนอื่นเขามองก็ได้คือพอเราเปิดแล้วความเป็นส่วนตัวหรือพอเวลาเขาจะมาอยู่กับเราอยู่ยังไงในแวดวงศิลปินจะไปยังไงจะอยู่กันท่าไหนอะไรอย่างเงี้ยแบบ <laughs> อยู่กันท่าไหน
อยู่กันได้ยังไง
อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากโอเคก็ไม่อยากให้เขาอึดอัดงั้นก็เรา ถ้าจะเข้ามาคุยก็ให้ทุกคนรู้ว่าเราจะแบบไม่เปิดแต่ก็ไม่ปิด แล้วก็จะไม่โฟกัสก็อยู่ด้วยกันแบบเป็นเพื่อนที่มากกว่าคำว่าเพื่อนแล้วกันแล้วก็คุยกันเข้าใจไม่ใช่เข้ามาแล้วแบบพอเราเปิดพอทุกคนรู้จักแล้วก็ฉันไม่มีความเป็นส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยก็ เนี่ยกลัวคำนี้มากเลยอ่ะ
แล้วช่วงนี้สังสรรค์กับเพื่อนบ่อยไหมครับแบบว่าเพื่อนแบบ ก็คือต้องมีเพื่อนอยู่ด้วยไหมอะไรเงี้ยมันจะทำให้เราได้แบบลืมความทุกข์กับเรื่องราวเก่าๆ
หรือไม่นึกถึง
ตอนนี้อยู่ได้
ตลอดเลย
ก่อนหน้านั้น2 เดือนสิงอยู่บ้านก็คืออยู่ไม่ได้ก็คือต้องขับรถมาบ้านแล้วเด็กๆก็ตามพอเกินเวลา9 โมงแล้วพี่ล่าตื่นยังวันนี้กับข้าวนะพี่ล่าอยู่ไหนคือเขาจะตามตามตามตลอดแค่เห็นเราหายไปสัก10 นาทีเอาละตามไลน์ตามไลน์ตามแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ตอนนี้ก็คืออยู่ได้ตั้งแต่ไปปฏิบัติธรรมแล้วก็ ต้องงดแอล2 เดือน
เพราะว่า
เพราะว่าด้วยสิ่งที่เรา
บนไว้
ขอ
อธิษฐานไว้อธิษฐานไว้
ว่า อธิษฐานไว
อธิษฐาน้ไว้เออ
อะไรอย่างนี้แล้วปีนี้เขาบอกว่าเรื่องผู้ชาย
ครับ
หยุด
เออ
ก่อนถ้าเขาถามว่าจะเอาอะไรล่ะถ้าเกิดว่าเอาเงินก็คือเดี๋ยวผู้ชายมันก็มาตามของมันอัตโนมัติงั้นก็โฟกัสตรงนี้ไปถ้าจะเอาเงินกับงานตรงนี้ก็ต้องเบาตรงนี้ลงให้หมดแล้วก็ต้องงดปาร์ตี้รื่นเริงก่อน2 เดือนเพื่อปฏิบัติเป็นถวายเนี่ยแหละถวาย
ไปศีลไว้
ใช่ใช่ถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ด้วยเพราะเรารื่นเริงมาเยอะเกินไปแล้ว
เออ
นั่นก็น่าจะเป็นบทลงโทษของเราเขาเรียกว่าเป็นการเรียนรู้คนด้วยเราถึงรู้สึกว่าก็ไม่ได้โกรธแล้วก็ไม่ได้เกลียดแล้วก็ไม่ได้รู้สึกมันไม่เชิงกับรอเขานะคะแต่รู้สึกแบบว่า ก็จะพยายามไม่โฟกัสมากกว่าแล้วถ้าจะกลับมามันก็หมายถึงว่า เพื่อนแล้วล่ะมันคงมาในรูปแบบของคำว่าเพื่อนถ้าจะคุยมากกว่าเพื่อนมัน ก็คือมากกว่าเพื่อนนั่นแหละ แต่ก็ยัง
จะได้ไม่คาดหวัง
ใช่ใช่ก็คงจะใช้ อะไรอะคำว่าแฟนกับใครคงยากแล้วล่ะทีเนี้ยใช่ น่าจะนาน
ตั้งหลักสักพัก
ใช่ใช่ใช่ขอตั้งหลักก่อนพักนึง
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะพี่ล่าขอบคุณค่ะ